ชีวประวัติหลวงพ่อฉาบตอนที่หนึ่ง เรื่อง หลวงพ่อฉาบพบกับพระอาจารย์องค์แรก หลวงพ่อฉาบมังคโล ในวัยเด็ก เป็นคนถือสัจจะเป็นใหญ่ มีความตั้งใจพูดจริงทำจริง และสนใจเวทมนต์คาถา มักชอบไปกราบนมัสการหาพระอยู่เสมอ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ขณะที่หลวงพ่ออายุย่างเข้า สิบสี่ ปี ได้มีเหตุแห่งกรรมที่จะนำพาท่านไปตามผู้ที่ลิขิตไว้ วัดศรีสาครในตอนนั้นได้มีการจัดพิธีต้อนรับพระผู้ใหญ่ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และเป็นพระเกจิที่ได้รับความเคารพนับถือเป็นอย่างมากในแถบย่านภาคกลาง พระเกจิรูปนั้นคือหลวงพ่อแช่ม อินทโชโต แห่งวัดตาก้อง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ท่านได้สร้างเหรียญรุ่นแรกของท่านขึ้น และได้แจกให้คณะศิษยานุศิษย์ ทายกทายิกาที่ร่วมทำบุญ มาทำการทอดกฐินยังวัดศรีสาครสิงห์บุรี และได้มาพำนักอยู่ที่วัดศรีสาครเป็นเวลาถึงหกเดือน หลวงพ่อแช่มท่านมีความสนิทสนมกับท่านเจ้าอาวาสวัดศรีสาครในขณะนั้น ซึ่งก็คือหลวงพ่อดี ที่เป็นที่นับถือของชาวบ้านละแวกวัดศรีสาคร และละแวกแถวนั้นเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้หลวงพ่อแช่มจึงได้แวะไปมาหาสู่วัดศรีสาครในระยะนั้น ทางด้านหลวงพ่อฉาบในวัยเด็กขณะอายุ สิบสี่ ปี มีความศรัทธาเลื่อมใสหลวงพ่อแช่มมาก ได้มีโอกาสเข้าไปปรนนิบัติหลวงพ่อแช่ม เนื่องจากเป็นศิษย์โรงเรียนวัดศรีสาคร ซึ่งอยู่ในบริเวณวัดอยู่แล้ว หลวงพ่อแช่มท่านได้เห็นเด็กชายฉาบ ซึ่งเข้ามาปรนนิบัติท่านเป็นอย่างดี ก็เกิดมีเมตตาต่อหลวงพ่อฉาบเป็นอย่างมาก ท่านได้ถามหลวงพ่อฉาบ ซึ่งขณะนั้นคือเด็กชายฉาบว่า อยากเรียนวิชาอาคมบ้างไหม ถ้าสนใจอยากเรียนจะสอนให้ มีวิชาติดตัวไว้บ้างก็จะดี หลวงพ่อฉาบครั้นได้ยินหลวงพ่อแช่มถามเช่นนั้น ท่านไม่ได้มีความลังเลใจแม้แต่น้อย ท่านตอบรับทันทีว่า สนใจขอรับ พร้อมกันนั้น หลวงพ่อฉาบได้ก้มลงกราบหลวงพ่อแช่มด้วยความปิติ ที่หลวงพ่อแช่มท่านเมตตา และได้ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแช่มตั้งแต่หลวงพ่อฉาบอายุได้ สิบสี่ ปี หลวงพ่อแช่มท่านก็รับหลวงพ่อฉาบเป็นศิษย์และถ่ายทอดวิชาอาคมพื้นฐานให้ตั้งแต่นั้นมา การเล่าเรียนวิชาคาถาอาคมต่างๆของหลวงพ่อฉาบ ในลำดับแรกหลวงพ่อแช่มท่านได้สอนให้เรียนรู้ทางด้านปฏิบัติจิต สมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานให้จิตนิ่งเป็นสมาธิก่อน และหลังจากการทำกรรมฐานและวิปัสสนาอยู่สามเดือน หลวงพ่อแช่มก็ได้สอนวิชาคาถาอาคมต่างๆให้ เมื่อครบกำหนดหกเดือน หลวงพ่อแช่มก็กลับไปยังวัดตาก้องจังหวัดนครปฐมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หลวงพ่อแช่มได้มาพำนักที่วัดศรีสาครจังหวัดสิงห์บุรีอีกครั้งหนึ่ง เป็นเวลา ยี่สิบห้า วัน หลวงพ่อฉาบตอนนั้นอายุได้ สิบเจ็ด ปี ได้เข้าพบรับใช้และเล่าเรียนสอบถามวิชาไสยเวท พร้อมให้หลวงพ่อแช่มช่วยทบทวนวิชาอาคมที่เคยเล่าเรียนมา จนสามารถปฏิบัติได้ตามคำสอนอย่างดี จะขอกล่าวถึงหลวงพ่อแช่มอีกสักเล็กน้อยว่า หลวงพ่อแช่มวัดตะก้ององค์นี้ เป็นพระธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเป็นอย่างมาก ท่านศักดิ์สิทธิ์ มีพลังจิตสูงมาก เป็นพระที่มักจะทำอะไรแปลกๆ และท่านเป็นพระเกจิที่มีอาคมเข้มขลังมากในสมัยนั้น ท่านสามารถย่นระยะทางได้เวลาไปไหนมาไหน วัตถุมงคลของท่านเป็นที่ต้องการของชาวจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียง เพราะประสบการณ์ทางอยู่ยงคงกระพันและมหาอุดของท่านนั้นสร้างชื่อเสียงในสมัยนั้นเป็นอันมาก